ชวนคุยทุกเรื่องที่เป็นข่าวในคุยกันเช้านี้ สนับสนุนโดยดรเจ ยาสีฟันแบบออร์แกนิกที่ผู้เชี่ยวชาญคิดมาครบ จบในหลอดเดียว
คุยกันต่ออีกหนึ่งช่วงของรายการคุยกันเช้านี้นะคะ อยู่กับนิธินาถราชนิยมทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 และทางเพจ Facebook ของวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 ด้วยนะคะ ที่เราจะมาคุยกัน ในหลากหลายเรื่องราว ซึ่งแน่นอนหลักๆก็จะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิด เมื่อช่วงเบรกที่แล้วนิธินาถเล่าให้ฟังไปแล้วว่าฟาวิพิลาเวียไม่ขาดแคลนแน่ๆ จะเข้ามาอีก 21 ล้านเม็ด ตอนนี้ก็มีกันอยู่อีกประมาณ 5 ล้านเม็ด ยังคงดูแลได้เพียงพอนะคะ แต่ หลายคนเป็นห่วงเรื่องที่ว่าอาการหนักกันเยอะ เตียงก็แทบจะไม่พออยู่แล้ว ICU ออกซิเจนล่ะ แล้วคนเริ่มหาซื้อไปไว้ที่บ้านเองด้วย กลัวเหลือเกินถ้าออกซิเจนไม่พอเนี่ยโอ้โหพอนอกเหนือจากเรื่องของโรคโควิด ไหนจะโรคอื่นๆที่จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนอีก จะขาดแคลนไหมล่ะ ติดกันวันละเกือบหมื่นเป็นหมื่นแบบนี้ ไปคุยกันค่ะ เราไปที่สายคุณปิยบุตรจารุเพ็ญเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกอินดัสเทรียลแก๊สจำกัด BIG ค่ะ คุณปิยบุตรคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโอ๊คครับสวัสดีครับผู้ฟังครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปิยบุตร BIG เนี่ยเป็นผู้ผลิตออกซิเจนรายใหญ่ของประเทศไทยเลย
ใช่ครับถูกต้องครับคุณโอ๊ค
โอ้โหตอนนี้ความต้องการเพิ่มมากขึ้นขนาดไหนคะคุณปิยบุตรออกซิเจน
ได้ครับโอ้ความต้องการต้องเรียนคุณโอ๊คท่านผู้ฟังอย่างนี้ครับจริงๆปกติความต้องการออกซิเจนทางการแพทย์จริงๆออกซิเจนเนี่ยมันไม่ได้ใช้เฉพาะการแพทย์นะครับมันใช้ในอุตสาหกรรมเหล็กอุตสาหกรรมกระจกอุตสาหกรรมโรงกลั่นเปโตรเคมีเยอะแยะไปหมด
โอ้ ค่ะ
แต่ว่าเฉพาะความต้องการออกซิเจนทางการแพทย์เนี่ยปกติในยามที่ไม่มีวิกฤตโควิดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ300ตันต่อวันเราใช้หน่วยเป็นน้ำหนักนะครับตันต่อวัน 300ตันต่อวัน
100 ตันโอ้ ค่ะ
ในช่วงหลังสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เป็นช่วงที่ เราอาจจะเรียกกันว่าเวฟที่3ของโควิดในเมืองไทยเนี่ยความต้องการจาก300นี่ขึ้นเป็น350ตันก็ขึ้นมาประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
พอมาสายพันธุ์เดลต้าในช่วงเดือนปลายเดือนมิถุนาต้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยจาก350เนี่ยครับคุณโอขึ้นเป็น400ตันต่อวันนะครับนี่คือความต้องการทางการแพทย์ออกซิเจนทางการแพทย์นะครับ
โอ้ ค่ะ
ปริมาณที่เราผลิตได้ยังไม่น่าห่วงเพราะว่าปริมาณที่ BIG ผลิตได้เนี่ยอยู่ที่ 1,000 ตันต่อวันนะครับ
โอ้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรายังผลิตได้มากกว่าความต้องการทางการแพทย์ออกซิเจนทางการแพทย์นี่อยู่เกิน2เท่านะครับเพราะฉะนั้นความปริมาณที่ผลิตได้เนี่ยพอเพียงครับคุณโอครับ
อืม พอเพียงแน่นอนดังนั้นประชาชนไม่ต้องกังวลใจไปเลย
ครับ ครับสิ่งที
ว่าจะมีไม่เพียงพอ่
อาจจะเป็นความท้าทายมันไม่ได้อยู่ที่ปริมาณออกซิเจนครับคุณโอ๊คมันอยู่ที่ภาชนะบรรจุ
โอ้
ครับมันอยู่ที่ภาชนะบรรจุที่วันนี้เราเห็นหลายๆประเทศเนี่ยเวลามีผู้ป่วยที่ไม่สามารถเข้ารับรักษาที่โรงพยาบาลได้แล้วอยู่ตามบ้านเนี่ยจะต้องมีการเข็นไอ้ท่อสีเขียวๆทรงกระบอก
ค่ะ อาๆ
ไปยืนต่อคิวตาม อัดออกซิเจนอันนี้คือสิ่งที่เรากังวลเพราะว่าไอ้ภาชนะเนี่ย
อืม
มันเริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อ้าว ตัวออกซิเจนมีแต่ตัวถังใสนี่แหละ
ใช่ครับถังใส่ตอนนี้ครับเริ่มจะหายากขึ้นเหตุที่มันหายากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยครับเพราะเป็นอย่างว่าเมื่อช่วง
ค่ะ
ตอนที่อินเดียเขามี วิกฤตโควิดเยอะๆเมื่อตอนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยบ้านเราเองเนี่ยก็ส่งถังเนี่ยไปช่วยเขาหนึ่งแล้วก็มีบริษัทที่เอาออกไปขายด้วยนะครับมันก็ทำให้ปริมาณถังเนี่ยมันน้อยลง
อ๋อ อือๆๆๆ
แล้วเราก็อาจจะไม่ได้ถึงกับ
อืม
คิดล่วงหน้าว่าสักวันหนึ่งบ้านเราจะมี Home Isolation ต้องอยู่ตามบ้านอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น
เราจะเจอแบบนั้น อา
ปริมาณถังตอนนี้มันก็เริ่มหายากแล้วก็ล่าสุดนี้อินโดนีเซียนี่ก็วิกฤต
โอ้
มากกว่าเรานะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการเอาถังเนี่ยออกไปขายซึ่งมูลค่าถังตอนนี้มัน ขึ้นไป 2-3 เท่านะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือความท้าทายที่เรากำลัง
อ๋อ
รองรับกับมันอยู่ครับ
อืมซึ่ง BIG เนี่ยจะทำในส่วนของออกซิเจนแต่ไม่ได้ผลิตถังขึ้นมาเองด้วย
ใช่ครับผู้ทำออกซิเจนเนี่ยผู้ผลิตออกซิเจนเนี่ยไม่ได้ผลิตถังก็จะมี
อา
บริษัทที่เขาผลิตถัง
อืม
บรรจุเนี่ยครับแยกออกไปเลยนะครับซึ่งถังบรรจุภาชนะบรรจุออกซิเจนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
มันยังนำเข้าจากต่างประเทศอยู่เพราะว่าเรื่องของมาตรฐานเรื่องมาตรความปลอดภัยเรื่องแรงดันแล้วมาใช้กับ
อืม
ผู้ป่วยทางการแพทย์ด้วยเนี่ยมันเลยต้องมีเรื่องของมาตรฐานค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเราต้องนำเข้าจากต่างประเทศครับ
ค่ะ มาตรฐาน โอ้ซึ่งตอนนี้ประเทศอื่นๆที่เขาสาหัสสากรรจ์กว่าเราเขาก็จะสั่งไปที่เขา
แย่งกันมากเลยครับตอนนี้
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับราคานี่ขึ้นกันไป 2-3 เท่าครับผมใช่ครับ
อเมริกาก็ยังต้องการสูงอยู่ อเมริกาบราซิลอินเดียยุโรป โอ
ใช่ครับ
้
ใช่ครับ
คุณปิยบุตรนี่ที่น่าฟังคุณปิยบุตรกำลังจะสบายใจอยู่แล้วเชียว <laughs> ว่า
นั่นน่ะสิครับ
ออกซิเจนเป็นพันเรามีสบายต่อให้วิกฤตเขาก็แบบ400
ใช่ครับ
600เอาถังไม่มีซะอย่างนั้น
ใช่ครับตอนนี้สิ่งที่เราเป็นห่วงตอนนี้สิ่งที่ BIG ทำนะครับแล้วก็พยายามจะ อยากจะเสนอให้ทางภาครัฐหรืออะไรได้ช่วยกันด้วยก็คือว่าการเอาถังออกไปนอกประเทศตอนนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าจะต้องควบคุมละเพราะว่าบ้านเราเองต้องดูแลผู้ป่วยให้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเรียนคุณโอ๊คว่า
ต้องห้าม ค่ะ อืม
ถังพอมูลค่ามันเยอะเนี่ยจากที่ปกติ1ถังนะครับยกตัวอย่างเขาขายกันอยู่ที่ 4,500 บาทเฉพาะตัวถังอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ 12,000 บาท
โอ้โฮ
12,000 บาทเลยนะครับเพราะฉะนั้น
เกินเท่าตัว
ก็มีผู้ลักลอบเอาถังเนี่ยไปขายเพราะราคามัน3เท่านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อันนี้ผมว่า ต้องมีการควบคุมแล้วล่ะนะวันนี้นะครับ
ควบคุม
อันที่สองที่ BIG ทำเนี่ยเนื่องจากถัง
อา
ที่บรรจุออกซิเจนเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนคือจากไนโตรเจนได้ภาษาอังกฤษเรียกคือ
ค่ะ
convert จากการใช้ไนโตรเจนมาเป็นออกซิเจนได้
อา
เราก็มีการดูแลเรื่องของมาตรฐานเรื่องของความปลอดภัยอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นแผนสำรองของเราก็คือเราไปเอาถังที่ใช้
ค่ะ
กับไนโตรเจนเนี่ยนะครับมา
อาๆๆ
convert เป็นออกซิเจนโดยผ่านการเช็คเรื่องมาตรฐานอะไรต่างๆนะครับซึ่งอันนี้เป็นมาตรฐานที่ยอมรับอยู่แล้วโดยในสากลอันนี้ยังทำได้อยู่นะครับอันนี้ยังทำได้อยู่แต่ว่าถ้าเป็นไปได้อยากจะใช้ถังออกซิเจนที่เขามีอยู่แล้วนะครับ
อืม อืม อ๋อ แล้วรู้ปริมาณเยอะไหมคะ ใช่ๆค่ะแต่อย่างไรก็ตามถังของไนโตรเจนนี่มีเยอะไหมคะคุณปิยบุตร
มีเยอะครับถังไนโตรเจนเนี่ยมันใช้ในอุตสาหกรรมพวกโรงกลั่นอุตสาหกรรม
อ๋อ
ปิโตรเคมีอันนี้
อืม
ยังมีเยอะอยู่นะครับมีเยอะอยู่แต่ว่าแน่นอนมันก็ต้องมีเวลาที่จะต้องเอามาทำความสะอาดนะครับเช็คให้ได้มาตรฐานแล้วก็เปลี่ยนเป็นออกซิเจนนะครับแต่ว่าถ้าในยามขาดแคลนอันนี้ต้องทำเลยครับ
อ๋อ อืม อืม อืมมันก็ยังพอที่จะสำรองได้แต่ถ้าจะดีที่สุดเลยก็ต้องเป็นถังเฉพาะ
พอสำรองได้ครับถูกต้องครับพอสำรองได้
อ๋อเออๆจริงๆกำลังจะคุยกับคุณปิยบุตรว่ามันต้องมีจริงๆสำหรับคนที่มองจะค้ากำไรในช่วงของสถานการณ์วิกฤตที่ต่างประเทศเขาต้องการคือแทนที่จะมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ระดมช่วยชีวิตคนในก่อนแต่ว่าข้างนอกมันได้ตังค์มากกว่าฉันส่งออกดีกว่า
ใช่ใช่อันนี้เพราะว่าบ้านเราเนี่ยเนื่องจากไอ้
อืม
home isolation กับ community isolation ที่ในคุณโอ๊คเนี่ยเราอาจจะไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องมีแบบนี้เยอะๆนะครับ
อื ม ค่ะ อา ค่ะ
แต่ว่าผู้ป่วยที่อยู่ตามโรงพยาบาลอันนี้ผมไม่เป็นห่วงอย่างที่เรียนเพราะว่าเราส่งเป็นออกซิเจนเหลวแล้วก็ระบบของโรงพยาบาลเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างดีมากมีการ
ค่ะ
เตรียมเรื่องของระบบอะไรต่างๆตรงนั้นไม่เป็นห่วงเลย
อืม
แต่ว่าการส่งไอ้ท่อเขียวๆที่เป็นทรงกระบอกเล็กๆไปตามบ้านอันนี้แหละฮะที่ผมว่าที่เรียนคุณโอ๊คว่าอันนี้น่าจะต้อง
ค่ะ ที่น่าเป็นห่วง
พิจารณากันเยอะหน่อยครับ
อืมอย่างนี้เราต้องฝากเสียงดังๆไปถึงภาครัฐว่าให้มาพิจารณาในส่วนนี้แล้วควบคุมไม่ให้ส่งออกด้วย
ใช่ครับผมว่าช่วงนี้น่าจะมีการแย่งเรื่องแย่งชิงเรื่องนี้กันอยู่แล้วก็ราคาที่มันเพิ่มขึ้นถึง3เท่านี่ก็เป็นช่องทางที่ให้พวก
สำหรับอืม
ผู้ทำกำไรอะไรต่างๆเหล่านี้อาจจะมองหาช่องทางเหล่านี้ครับ
อา โอ้แหมกำลังจะสบายใจว่าออกซิเจนเยอะอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> มีอะไรอยากจะฝากเพิ่มเติมไหมคะคุณปิยบุตรค่ะ
ใช่ครับ อยากจะเรียนคุณโอ๊คและก็ท่านผู้ฟังอย่างนี้ครับวันนี้
ค่ะ
BIG เนี่ยตั้งแต่วิกฤตรอบนี้นะครับเราได้
ค่ะ
ช่วยอยากจะให้ ผู้ที่ประสบปัญหาวิกฤตเรื่องของการใช้ออกซิเจนโดยเฉพาะตามบ้านหรือตาม
ค่ะ อืม
ชุมชนเนี่ย
ค่ะ
ได้เข้าถึงออกซิเจนตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เอา ออกซิเจนที่เป็นทรงกระบอกท่อออกซิเจนสีเขียวๆเนี่ยไปช่วย กลุ่มของคลองเตยดีจังนะครับเป็นกลุ่มทำงานที่อยู่ที่คลองเตยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็วัดสะพานนะครับ
อืม
เอาท่อออกซิเจนไปให้ผู้ป่วยได้ใช้ช่วยหายใจบรรเทาในช่วงที่ ยังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลไม่ได้แล้วก็ เมื่อวันจันทร์เนี่ยเราทราบว่ามูลนิธิกระจกเงาเนี่ย
อืม
ขาดถังออกซิเจนเราก็เอาทั้งถังทั้งออกซิเจนเนี่ยไปมอบที่มูลนิธิกระจกเงาแล้วก็เมื่อวานเนี่ยครับคุณโอ๊คเราได้เปิดแคมเปญคือบริษัทBIG
ค่ะ
ของเราเนี่ยเรามีผู้แทนจำหน่าย
ค่ะ
ทั่วประเทศเลยนะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเราได้เริ่มต้นกับผู้แทนจำหน่ายรอบกรุงเทพ3รายนะครับ
อืม
มีผู้แทนจำหน่ายชื่อ United Industrial Gas เนี่ยอยู่ที่บางพลีผู้แทนจำหน่ายรายที่2รังสิต
อืม
Industrial Gas อยู่ที่รังสิต
อืม
แล้วก็ผู้แทนจำหน่ายรายที่3เนี่ยสาคร Industrial Gas อยู่ที่สมุทรสาครก็จะมองว่ามันคือรอบกรุงเทพเนี่ย
อืม ค่ะ
เปิด ร่วมกับเราเนี่ยเปิดให้ หน่วยกู้ภัยหรือหน่วยมูลนิธิอาสาต่างๆเนี่ยเอาออกซิเจนเนี่ยนะฮะเอาถังออกซิเจนเนี่ยนะไปเติมออกซิเจนได้ฟรี
อ๋อ ค่ะ โอเค เติม โอ้ได้ฟรีอืม
เลยนะครับ โดยถังเนี่ยต้องได้มาตรฐานเราจะมีการตรวจสอบให้แต่ว่า
อืม
สามารถอัดออกซิเจนได้ฟรีเพื่อเอาไปช่วยเหลือแบ่งเบาบรรเทาความต้องการของผู้ป่วยที่อยู่ตามบ้านนะครับ
อืม
ก็เชื่อว่าอันนี้น่าจะเปิดอีกหนึ่ง ช่องทางที่จะทำให้ผู้ป่วยตามบ้านเนี่ยได้มีโอกาสได้
ค่ะ
เข้าถึงระบบออกซิเจนได้มากขึ้นนะครับอันนี้ผมก็เลยอยากจะฝากคุณโอ๊คแล้วก็ท่านผู้ฟังด้วยว่าถ้ามีใครต้องการอะไรยังไงจะติดต่อมูลนิธิ
อืม ค่ะ ค่ะ
อาสากู้ภัยต่างๆได้เลยแล้วเขาก็จะติดต่อมาที่ ผู้แทนจำหน่ายของเราที่ตะกี้ผมเรียนไปนะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์ของ
อืม
BIG www.bigth.com นะครับเข้าไปที่เว็บไซต์นี้เราก็จะเห็นรายละเอียดทั้งหมดอยู่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะโอ้เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลยค่ะเป็นหนึ่งในน้ำจิตน้ำใจคนไทยที่เรามีให้กันนะคะจากผู้ประกอบการมาถึงประชาชนด้วยโอ้ขอบคุณคุณปิยบุตรแทนกับพี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะในฐานะที่เราเป็นสื่อกลางตรงนี้ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ค่ะคุณปิยบุตรขอบคุณนะคะ
ใช่ครับ ครับ โอ้ยินดีมากๆครับ ขอบคุณครับคุณโอ๊คครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณปิยบุตรจารุเพ็ญกรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกอินดัสเทรียลแก๊สจำกัด BIG